สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าชู่ช่องวิไลให้โชคนะครับ ครับมื้อนี้เป็นเสาร์วันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ครับทางช่องเฮาเดินทางมาติดตามแนวทางตัวเลขของท่านหลวงปู่ห้าเจ็ดแปดนะครับ มาตามตัวเลขแนวทางขันน้ำมนต์นะครับ เมื่อคืนนี้เป็นคืนวันอังคารนะครับ ว่าปู่สิ ได้เทียบตัวเลขแนวทางน้ำตาเทียนขันน้ำมนต์บอนะครับมือนี้เดินทางมาแต่เช้านะครับ เอาครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับ ขอกราบเรียนเชิญ เอฟ ซี ทุกท่าน ไปกราบนมัสการ ปู่ห้าเจ็ดแปดนำกันเลยครับ
กราบนมัสการค่
นมัสการครับปู่
เออเออเออ
ะ
กราบนมัสการปู่
เจริญพรเจริญพร
ฮอดมือนัดได้ปู่ว่าสิมาเอาเลขขันน้ำมนต์ให้ เอฟ ซี ได้ครับบัดนี้
ว่าปู่บ่ทันเฮ็ดปู่เมื่อยอยู่
โอ
โอ้
เมื่อคืนเนี่ยก็บ่สำบาย
้ โอ้ปู่บ่สบายเนาะครับเนาะ
ฮ่า
ไข่บ่ปูเฮ็ดจังไดค่ะ
เที่ยงยังงงงๆอยู่
โอ
มัน้วินมันปวดหัวนี่
ครับ
ค่ะ
ไอเจ็บนี่ เจ็บคอนี่
ค่ะ
ลูกหนูไข้
อืม
ครับ
โอ้ลูกหนูไข่
ปวดปวดนี่
อืมปูปวดหัวพี่น้อง
แต่ว่ากินยาเมื่อคืนนี่ยาแก้ไขนั่นล่ะยาพารากับบ่ทันดอกยาทันยาแก้ไขสุดนั่นล่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วข้ามันชี้มันก็ยังมุมๆอยู่เนี่ย
ก็ไข้แน่ขึ้นบ่ล่ะปู
ก็ไข้แน่น่ะล่ะ
ค่ะ
มาสันน้ำสันเย็นน้ำเย็นบ่ได้เลยล่ะ
ค่ะ
อืม
สันน้ำอุ่นน้ำร้อนเอา
ครับ
อืม เอาพี่น้องชัดเจนนะคะเนาะ ตอนแรกปูนัดว่าวัน
เลขการน้ำมนต์น่ะไม่เฮ็ดได้คือเฮ็ดได้แค่วันอังคารกับวันพฤหัสเท่านั้นวันอื่นเฮ็ดบ่ได้
ค่ะ ค่ะ แล้วปูนัดวัน
อืม
มันเป็นวันวันแข็งวันอังคารน่ะนะ
อังคารเนาะพี่น้องบัดนี้ ค่ะ
คันแม่นวันอังคารก็เลขออกแล้วแม่นบ่
ครับ
ค่ะ
คันเฮ็ดมื้อวันพฤหัสก็เฮ็ดได้
ครับ
มื้อมื้อนี้วันพุธ
ครับ
ค่ะ
มื้ออื่นวันพฤหัส
ค่ะ
คันเฮ็ดวันพฤหัส มันก็ทันคันมื้อวันอังคารมื้อเลขออก
บ่ท่าน
บ่บ่ทัน
มันบ่ทัน
ย่ำท่านคือเก่าเฮ็ดจังมื้อเช้าก็ท่านคือเก่า
โอ
อ๋อ
้
แต่ว่าเบิ่งสถานการณ์กัน
เบิ่งร่างกายสิดีขึ้นบ่ที่ปู่
ครับ
ให้กันรอเบิ่งกันน้ำมนต์ว่าเลขมันสิตรงกันบ่กับเลขที่ให้ไปนะ
ค่ะ
ครับ
ครับ
เพราะว่าเลขขันน้ำมนต์ปู่เขาสุงวดได้สั่นค่ะ
ทุกงวดทุกงวด
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าจับว่านี่ดี
ครับ
ค่ะ
อืม มันเข้าทุกงวดส่วนมากก็คือจับบน
ค่ะ
จับบนอย่างเดียวเขาแต่บนก็เก้า
ค่ะ
ครับแม่น
สี่บางอันก็มีมีบนเนาะเข้าเก้า
ครับแม่น
แม่น
สี่
ครับ
ล่างสิบสี่มันบ่มีหนึ่งอยู่หั่นน่ะมันมันไม่เข้าเก้าสี่
ค่ะ เอาพี่น้องปู่บ่สบาย
ว่าเลขมันบ่เปลี่ยนแปลงดอกเมื่อวานนี่เพิ่นก็มาจากกรุงเทพ
ค่ะ
ลอตเตอรี่นั่นห้าร้อยใบศูนย์สามนั่น
โอ้
เอาเบิดเลยบ่ปู่
เบิดเลยเพิ่นเอามา
ป๊
ป๊
เพิ่นเอามาเบิ่ง
าด
าดห้าร้อย
ให้เบิ่ง ศูนย์สามห้าร้อยใบ
เพิ่นเพิ่นมาจากกรุงเทพอืม
เออเพิ่นเอาบ่ค่ะปู่ป๊
ของ
เพิ่นเอา
ของปู่เด้เอาเพิ่มอยู่บ่
าด
ลอตเตอรี่
กะทอเก้านั่นละ
โอ
โอ้
แต่ว่าเอฟ
้
ซี พี่น้องเอฟ
สามที่ห้าใบนั่นละแต่ว่าเอฟ
ซีเอา ลอตเตอรี่ห้าร้อยใบ
ซี เพิ่นอยู่กรุงเทพนั่นเพิ่นเอา
ห้าร้อยใบ
ห้าร้อยใบศูนย์สามนั่นน่ะ
ป๊
ครับ
อ๋อ
าด
เออ
นี่เดี๋ยวว่างานเพิ่นเอามาโอ้เสียดายว่าท่าน
สุดตัว
โอ้
ค่ะ
เอาปู่สิไปเอามาให้เบิ่งครับ
เออ ลูกลูกกลางไอ้เด้อปูวินเด้อ
<laughs>
จังไดจังคือจังไปเปลี่ยนนั่นนี่มาเนี่ย
งวดก้อนบ่ปู่น่ะ
มันคือว่าออกล่างเนี่ยมึงเนี่ย
โอ
อ๋อ
อ้ื ม ปู่ซื้อเก้าสี่เนาะ
นี่แต่เก้าสี
อ๋อมีแต่เก่า
โอ้
ของงวดก่อนครับ
สี่งวดที่
ป
งวดก่อนนี่
แล้ว
าด
งวดที่แล้ว
มันไปออกบน
ออกบนเนาะมันบ่เป็นลางเนาะปู่เนาะมีแต่
เออ
โอ้นี่คืองวดที่แล้วนะครับ
เก้าสี่อ้อยต่อย
ของเพิ่น
โอ้ของเพิ่นของเอฟ
งวดที่แล้ว
ซีเพิ่นเอามาให้ปู่เบิ่งเพิ่นมาหาปู่พี่น้อง
อืม อืม
มันไปออกบนนะคะเพิ่นซื้อไว้ป๊าดแม่นเบิดบ่
ปาด
แม่นเบิดครับ
ปู่ป๊า
มีแต่เก้าสี่
ดตึบบักใหญ่
มันเป็นหยังจังบ่ไปออก
อุ้ย
อันนั้นไปออก
อ๋อแต่งวดนี้เพิ่นซื้อไว้ห้าร้อยใบพี่น้อง
ไปออกบน ของงวดก่อนนี่ครับ
ห้าร้อย
ซื้อล่างออกบนเนาะ
เอฟ ซี มาจากกรุงเทพ
ป๊าดเพิ่นนำ
งวดนี้เพิ่นซื้อห้าร้อยครับ
มั่นใจคักเลยปู่นำห้าร้อย
โอ้
ห้าร้อยใบ
ใบปู่
ยเฮ้ยแต่
ศูนย์สาม
วันนี้ก็คือว่าหันประมาณใจตัวนี้เลยมันใจเก้าสี่แต่ว่ามันไปทั้งบนทั้งล่างสี่
ค่ะ ค่ะอืมพี่น้องออนซ่อนนำเพิ่นได้บัดนี้ห้าร้อยใบ
จักใบละปู่
มันสุด
สุดห้าใบ
สุดทาง
มันมีใบหนึ่งต้องมันสามตัวเลยมีใส่พวกนี่
อืม
สู้มือกันเด้อ
มันมีใบหนึ่งอยู่เมืองอยู่บ้านนี่
มีแต่เก้าสี่เก้าสี่เบิด
อืม
สามตัวอันนี้มันสี่เก้าสี่เก้าสี่เก้า
ครับ อืม
มันมีใบหนึ่งอยู่
ปาด
ครับ
เออออกรางวัล
สี่เก้า
มีใส่พวกนี่
ที่หนึ่งบ่ปู่
สี่เก้ากับเก้าสี่แล้วเนาะนำเอาอย่างหนัก
ห้าเก้าสี่ตรงๆเลยแล้วมันมีอยู่ใบหนึ่งอยู่
งวดนี้ศูนย์สามห้าร้อยใบเห็นบ่ปู่
จ้ะ
อ่า
ปาดโถ
เพิ่น
ศูนย์สาม
มาจากกรุงเทพ
อืมเอาพี่น้อง
เพิ่นเป็น เอฟ ซีปู
เรื่องแนวทางนะคะ
มันทำว่าออกซะมันไปออก
เลขขันน้ำมนต์ก็ต้องรอเบิ่งวันพฤหัสหรือว่าเสาร์วันอังคารก่อนหวยออกนะคะ เพราะว่าปู่ก็
บ่สบายนะครับ
อะ บ่สบายอากาศบ่ทันดีปานใดนะคะเนาะตอนแรกปู่ว่าเฮ็ดวันอังคารล่ะเอ็ดก็มาในเสาร์วันพุธที่สิบสิงหาเนาะพี่น้องว่าสิมาเอาฝากตอนพี่น้องนะคะ มาฮอดปู่ว่า
มันบ่แม่นหน่อยปานใดเด้เนี่ยมันคิดเป็นเงินแล้ว
ปู่บ่สบายนะคะ บ่น้อยแล้วปู่
สำหรับตัวเลขแนวทางปู่ครับก็บ่มีการเปลี่ยนแปลงเด้อครับ เอฟ ซี เป็นตัวเก่าคือเก่าครับ
จนฮอดโค้งสุดท้ายก็
เจ็ดสามศูนย์สาม
ให้เลขน่ะให้ถืออยู่แต่ว่ามันสลับกัน
ยังเป็นตัวเก่าปู่ว่า
เป็นบนล่างเนาะปู่
ครับ
ให้เก้าสี่ล่างให้สิบสี่บนให้สิบสี่บนไปออกล่างให้เก้าสี่ล่างไปออกบน
เนาะ ค่ะ เอาตัวเลขยังเป็นตัวเก่าคือเก่านะคะ พี่น้องเนาะปูย้ำแล้วนะคะ เนาะเป็นตัวเดิมนะคะ ก็คือศูนย์สามล่างอ่ะพี่น้องเน้นหนักไปที่ศูนย์สามล่างนะคะ บนก็คือเจ็ดสามตัวเก่านะคะ เนาะบ่มีเปลี่ยนแปลง
เลขนั่น
บ่ฝันดีบ่ปู่บ่ฝันอีกบ่
มันคาดออกมาแล้วมือทุดท้ายโค้งทุดท้ายมันก็เหลือเลขหมาหย่ำตัวนี้มั้ง
โอ้เลขไม้ยำ
เอา บ่แม่นหมาหยำฟ้าปากกาปู
โอ้
ตายซื่อๆบัดนี้
โอ
เอามาปูหนึ่ง
้
เอา
อ้าวดังมา
เอาซ้ายเขาดีพี่น้องซ้ายเขาดีคักนะคะ ปูว่ามีเวลาพักผ่อนเลยนะคะเนาะ
เป็นตัวเก่าตัวเดิม
ค่ะ เอาบนล่าง เอาพี่น้องเหลือสองคู่แขนแขนโค้งสุดท้ายแล้วว่าสั่น
นะปู
ฟันให้แล้วนะคะเนาะ
โค้งสุดท้ายแล้วครับ
เดี๋ยวเขียน
ปูฟันเน้น
เป็นสายยาคนใจนะ
เอาค่ะ เอาพิจารณาเบิ่งนะคะเนาะเป็นแนวทางฝากตอนกันนะคะ
บนล่างเด้องวดนี้ปูบ่แยกให้แล้วบนล่าง
<laughs>
<laughs> ปูบ่แยกแล้วงวดนี้
เอาเอาเป็นบนล่างเลยเนาะปูบ่ต้องแยกเนาะปูเนาะ
เอาบนล่างละ
<laughs> คือว่าเอาบนล่างพี่น้องเอาค่ะเอา
อ๋อเห็นมั้ยอ่า
เอาครับ ปูเน้นย้ำโค้งสุดท้ายแล้วเด้อครับนี่
ฟันให้แล้วนะคะเนาะ
ฟันให้เน้นๆแข็งๆครับผม
เสียงบ่ เป็นเสียงเล็กอยู่
ผู้ใดเสียงนี่พอถ้าเอาลงคลิปแล้วถ้าเอาคลิปเต็มแล้วลง
บ่แล้วกระเป๋าแม่ไปเสียง
กับที่ว่า ผู้ใดเสียง
จะดี ว่าสิถามว่า
เอาค่ะ เอาพิจารณาเบิ่ง
อันนี้เรา
บอกให้ก็ได้สามอยู่หลักหน่วย
แคปหน้าจอไว้ ค่ะ ปู
ล่าง
ล่างพร้อมสะ
มาถือวันนี้ก็จะจะว่างไหนล่ะ
สาม
สาม
เอา
อยู่หลัก
อยู่หลัก
มา
หน่วย
หน่วย
หันก็ว่า
ล่าง
ล่าง
สี่อยู่หลักหน่วยล่าง
ครับครับ
ค่ะงวดนี้สามหลักหน่วยล่าง
สามหลักหน่วยล่าง
เอาบัดนี้
มาหันสี่อยู่หลักหน่วยล่างให้เก้าสี่ล่างไปออกบน
ค่ะ
แม่นรูดเอาสี่ไว้หลักหน่วยตารางนี่รูดนี่เรียบร้อย
ครับ
อันอันนี้กระซับไว้เนาะปูเทียมันอันตัวนี้ไปอันอยู่ล่างตัวนั้นอยู่
ผมมักตัวนี้นี่
บนล่างมันรอดละ
บนเนาะ
บนล่าง
เนาะ
อ่า
บ่แยกแล้วแมันว่าปู
เออเอา
สามอยู่หลักหน่วย
เออสามอยู่หลักหน่วย
ค่ะสามหลักหน่วยเลยล่ะ
หลักหน่วยล่าง
ว่าคิดว่า
เอาครับผม
มันแม่น
ชัดเจนสำหรับโค้งสุดท้ายท้ายสุดเด้อครับ
บอกรักวันนี้ว่าถือกันจะดีว่างแน่นอน
ปูฟันเน้นๆแข็งๆให้เรียบร้อย
ฟังดีๆ ปูว่าบอกหลักหน่วยขนาดนี้บ่ถือจักสิว่าจังใดแล้วว่าซั่น
ปูมั่นใจครับล้านเปอร์เซ็นต์เลยเนาะปูเนาะ น่ะ
โอเค
<laughs>
เอาครับสำหรับเอฟ
ล่างบนไปเลย
ซี ท่านใดล่อขันน้ำมนต์ก็ล่อด้วยครับเด้อ
ค่ะ
อือฮึเพิ่นบ่
ค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้นะคะ
บ่สบาย
พี่น้องแคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางฝากตอนกันนะคะเนาะ
นะ
เอาสำหรับคลิปนี้ขอลาพี่น้องไปก่อนนะคะเนาะก็ขอบอกขอบบุญขอบคุณปูด้วยค่ะเด้อสาธุค่
ลงคลิปอยู่
สาธุคร
ะ
สาธั
บ
ุ
ครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับอ่ารับชมรับฟังแนวทางตัวเลขจากปู่ห้าเจ็ดแปดเป็นที่เรียบร้อยนะครับมื้อนี้เช้าของวันที่สิบ นะครับมีนัดหมายกับปูนะครับทางแอดวาสิมาเอาเลขขันน้ำมนต์นะครับปูกับบ่สบายนะครับปูกับบ่ได้เฮ็ด ย้ำก็ครับก็ถือว่าย้ำคือเก่านะครับตัวเลขแนวทางของปูนะครับก็ยังเป็นตัวเก่าตัวเดิมนะครับ อ่าเจ็ดสามศูนย์สามคือเก่านะครับย้ำนะครับแล้วก็ เอฟ ซี ท่านใดที่รออ่าแนวทางตัวเลขขันน้ำมนต์ของปูนะครับ อ่าปูว่าถ้าบ่แม่นวันพฤหัสหรือก็สิเป็นวันอังคารมือหวยออกยังทันนะครับอ่าปูยังบ่สบายปานใดนะครับ เอา เอฟ ซี ที่เขามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจทางช่องนะครับ อ่าสุดท้ายนี้ให้ เอฟ ซี ทุกท่านอยู่ดีมีแห้งสกๆมันๆร่ำรวยสู้ขู่สุคน ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ